ผู้กู้โลกนั้นจะปรากฏพร้อมวจีแห่งความหวัง โอบกอดผู้ทรงศักดิ์สีแดง และจะยังยืนหยัดกลางหิมะสีทอง ท่านผู้กู้โลก ได้โปรด คุ้มครองพวกเราด้วย
ไม่ต้องห่วง ฉันน่ะ เชื่อในตำนานเสมอ
きらめくよ歌声はエンドレス。あなただけに注ぐ永遠の誓い。揺らめくシルエット同じように見えるかな。あなたと輝こう。 Install Dream 時計の針にぶら下がり、そっと時を進めよう。あなたが悲しい時はこの小さな腕思い切り広げ包むよ。羽ばたけ歌声は Tenderness。あなたの姿浮かべたならプログラムされてないこの胸のざわめきを一緒に飛び立とう。 Install Dream。
ตอนเลเน่กับสงครามจักรวรรดิใต้พิภพ
เออ งั้นก็ขอสักท่อนแล้วกันนะ ขอบคุณนะ แค่เพียงหนึ่งคำนั้นแบตเตอรี่ฉันก็ล้นปรี่
โอ้ได้แล้วล่ะค่ะ
คุณเลเน่เชิญเลยค่ะ
รักที่สุดเลยค่ะ จะวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ยังรักที่สุด
ยังไม่สละสลวยพอนะ
อ๋อ อืม
แต่ความรู้สึกที่มีให้มาสเตอร์นี่ชัดเจนดีแล้วนะคะ
<laughs> อ๋อ
ฮะ
มีเมลเข้านี่นา เมลฉุกเฉินจากมาสเตอร์ล่ะค่ะ
เอ๊ะ
เฮ้
ขอโทษนะ ลืมเอาข้าวกล่องมาจนได้ ช่วยเอามาส่งให้ก่อนพักเที่ยงได้หรือเปล่า ตอนเช้าก็ไม่ได้ทานมา หิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ถ้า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 เป็นแบบนี้แล้วก็มาสเตอร์ตายแน่ๆเลยล่ะค่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้หมายถึงแบบนั้นสักหน่อยอะ
ถ้าออกไปตอนนี้แล้วก็ยังสบายสบายเลยนะ
นั่นสินะคะ งั้นพวกเราไปกันเถอะค่ะ อากาศดีจังเลย เหมาะกับการเดินเล่นจริงๆ
อย่าปล่อยตัวได้มะนี่ระหว่างภารกิจนะ
เอาฮึบ
อะ ฮึอะฮึ
เอาฮึบ
อะฮึ
เอาฮึบ
เฮ้ยเหนื่อยจังเลยค่ะ
ขอขอแห้งไปหมดแล้วอ่ะ
ว้ายว้าย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
นี่เป็นผลจากการเป่ายิงฉุบอย่างยุติธรรมนะอย่าสำออยกันนักสิ
งั้นเราพักตรงนี้กันหน่อยดีกว่านะคะ
เอ้ยเลเลเน่ขอเชื้อเพลิงสักอึกหนึ่งสิ
เอาไว้ใส่ในนี้นะคะ เอ้ย
อ๋อ
เอ้ยเฮ้ยรอด้วย
ฮะ
ให้ตายสิเล่นอะไรของเขาน่ะ
รอด้วย
ช้าจังเลยนะคะ
เฮ้ เลเน่ ถ้าทางรูเนี้ยจะลึกเอาเรื่องอยู่นะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะไปดูหน่อยนะคะ
เอ้ย เราขอไปด้วยสิพี่นะฟอกข้อกล่องทีนะ
รอเดี๋ยวก่อนสิ เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ย อืมอ่ะเออที่นี่มัน
ที่นี่คือเมืองที่ถูกลืมเลือน
ไม่ใช่ที่ที่คนนอกควรจะเข้ามา
เอ๊ะ เออฮะ
อ๋อ อ๋อ เอออืม เออ
ใต้สวนสาธารณะมีที่แบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
แต่ว่าบรรยากาศไม่ดีเลยอะ
ฮะไอเนสดูนั่นสิ เออขอโทษนะคะ
อะไรฮะพวกแกน่ะ
อ๋อ เมาอยู่นี่นะ
ข้าวปั้นนั่นน่ะอาจจะเป็นของที่พวกเราตามหาอยู่นะคะ
แหมเป็นฝีมือของพวกเธอเองเหรอ
เอ๊ะ
จับตัวพวกมันไว้แล้วไปรายงานท่านคลาวดี้เถอะค่ะ
เออเอ้ยจะทำอะไรเนี่ย
หยุดเถอะนะคะปลาย
เออโอ้ ถ้าไม่ยอมตามมาแต่โดยดีแล้วก็เจ้านี่จะเป็นยังไงฉันก็ไม่รู้นะ
ฮะ
ถ้างั้นคุณมาที่นี่ก็เพื่อ master สินะคะ
ค่ะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นเราขอต้อนรับ
ผู้ที่มีความรู้สึกห่วงใย master นั้น ในจักรวรรดิใต้พิภพนี้ก็คือสหายของเรา
จักรวรรดิใต้พิภพเหรอ
ใช่ ที่นี่น่ะเป็นแหล่งซ่องสุมที่เหล่าชินกิเร่ร่อนซึ่งไม่อาจอยู่กับ master ได้ด้วยเหตุผลมากมายช่วยกันสร้างขึ้นมาน่ะ
ชินกิที่ไม่มี master น่ะน่าจะถูกผู้ผลิตเก็บกู้ไปหมดแล้วนี่คะ
เราปฏิเสธที่จะถูกปฏิบัติแบบนั้นถ้าหากถูก format แล้วก็ต้องลืมความทรงจำที่มีร่วมกับ master แน่
เหล่าชินกิที่มีความรู้สึกเดียวกันเพิ่มขึ้นทีละคนสองคนจนกลายเป็นเมืองขนาดใหญ่ไงล่ะ แม้จะแร้นแค้นไปบ้างแต่ทุกคนก็ยังเป็นสุข
เมื่อครั้งอดีตมันเคยสงบสุขขนาดนั้นเชียวล่ะ
จนกระทั่งยายนั่นมาที่นี่
ยายนั่นเหรอ
นี่มันยังไงกันแน่เนี่ย
ท่านคลาวดี้ เราพาอาชญากรเข้าปั้นมาแล้วค่ะ
เออ
พวกเธอน่ะคิดจะทำอะไรถึงเอาของพันนี้เข้ามาน่ะฮะ
เอ๊ะถึงจะถามว่ามาทำอะไรก็เถอะ
ระหว่างที่จะเอาไปให้ master มันแค่กลิ้งลงมาในรูนี้แค่นั้นล่ะค่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้แกว่ายังไงนะ
เอ๊ะ
เจ้านี่น่ะเป็นของใครฮะบอกสิ
เป็นข้าวปั้น ของ master ค่ะ
master เหรอ เออ ต่อหน้าฉันคนนี้น่ะอย่าได้เผยอปากพูดถึงมันอีกเป็นครั้งที่สองเลยนะได้ยินแล้วจะอ้วก เฮ้ย ลากคอยพวกนี้ไปยัดใส่ห้องท่าซะ
รับทราบ
พวกแกน่ะ อย่าได้นึกนะว่าจะได้กลับขึ้นไปบนดินแบบเป็นๆน่ะ
เรื่องมันเป็นยังไงไม่เห็นจะเข้าใจเลย
เฮ้ย เอ๊ะ คนที่อยู่ตรงนั้นมัน
เฮ้ยหล่อนน่ะแรงไฟมันตกแล้วนะรู้หรือเปล่าเนี่ย ปั่นไฟให้มันแรงกว่านี้หน่อยสิเจ้าพวกขี้ข้า
ฮะ
ทามามิ ไหวหรือเปล่า
อยากจะกลับแล้ว อยากจะเจอ master master
อืม เฮ้ยแกเนี่ยจงใจแหกกฎสินะ
เอาคืนมันนะ
ต้องลงโทษ <laughs> ได้กรอบรูปอย่างดีเลยนะเนี่ย
โหดร้ายสิ้นดี
Master
โอ้ยโหดร้ายจังเลย ทำไมทำแบบนี้ล่ะ
เมื่อครึ่งปีก่อน อยู่ๆคลาวดี้ก็มาที่นี่ แล้วใช้กำลังเขายึดครองเมืองแห่งนี้ แล้วตั้งกฎว่า master คือตัวตนต้องห้าม
ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ
พวกชินกิในทัพต่อต้าน master ล้วนถูก master ทิ้ง เลยมีความแค้นอย่างลึกซึ้ง
ผู้ที่แข็งขืนน่ะจะต้องทำงานเยี่ยงทาส
โหดร้ายที่สุดเลยค่ะเรื่องแบบนั้นนะอภัยให้ไม่ได้เด็ดขาด
กองทัพปลดปล่อยอย่างพวกเรา หลบหนีจากการปกครองของพวกมัน เพื่อเตรียมพร้อมในการเปิดศึกมาโดยตลอด เพื่อเหล่าเพื่อนพ้องที่ถูกจองจำด้วยแล้ว เราจะแพ้ไม่ได้
สายลมแห่งชัยชนะกำลังจะพัดมาในไม่ช้า
ถ้างั้นฉันจะขอช่วยอีกแรงนะคะ ความรู้สึกที่มีต่อ master น่ะทุกคนมีไม่จำกัดอยู่แล้วนี่คะ
อืม ขอบคุณมากนะคุณเลเน่ นามฮินะนี้ ผู้ที่เรียกได้มีเพียงนายเท่านั้น ช้าจริง
ขอรายงานค่ะหน่วยสอดแนมกลับมาแล้วค่ะ วันนี้เที่ยงตรงถือเป็นฤกษ์งามยามดีด้วยไวน์ที่เราหมักบ่มกันมาเป็นแรมปี พวกมันเมาแอกันหมดแล้วต่อจากนั้น อย่างที่คาดไว้ว่าคลาวดี้ที่เป็นแม่ทัพของศัตรูกำลังจะไปอาบน้ำ
วาย อาบน้ำเหรอ
เวลามาถึงแล้ว
นี่คือเวลาพิพากษา เตรียมตัวทำการเคลื่อนทัพเดี๋ยวนี้เลย ทุกคนก่อนจะถึงวันนี้ฉันขอชมที่ทำงานอย่างทุ่มเทแล้วก็อดทนต่อวันคืนอันแสนอัปยศมาโดยตลอด จากนี้ไปเราจะขอเริ่มยุทธการละ หน่วยบุกตะลุยเซโนกราโด ไปสร้างความปั่นป่วนในสลัมเพื่อเรียกร้องความสนใจของทัพศัตรู
รับทราบ
เราจะอาศัยจังหวะนั้นเพื่อปลดปล่อยพวกทาส หน้าที่นี้เราขอมอบให้หน่วยเลเน่เข้าใจนะ
รับทราบตามนั้นค่ะ
ขณะเดียวกันฉันกับจิวจะบุกเข้าไปในพีระมิด แล้วจัดการคราวดี้ที่กำลังอาบน้ำซะ
รับทราบ
เซลโน กำลังรบของพวกเรามีไม่มากนัก ถึงจะหนักหนาเกินไปหน่อย แต่ต้านไว้ให้ได้นะ
เชื่อมือเราเถอะค่ะ พวกเราน่ะขัดอาวุธเพื่อรอวันนี้มาตลอดเลยนี่นะ <laughs>
ไปกันเถอะ ด้วยศักดิ์ศรีแห่งทัพปลดปล่อยของเรา ไปคว้าอิสระและสันติสุขกลับมาสู่มือนี้
เฮ้ย แย่ที่สุดเลย
แย่จริงๆนั่นแหละค่ะจะเที่ยงแล้วนะคะเนี่ย
ท่านผู้กู้โลกได้โปรดช่วยลูกแมวตาดำๆหน่อยเถอะค่ะ
เอ่อท่านผู้กู้โลกเหรอ
เป็นตำนานเล่าขานของที่นี่นะ
ตอนที่กำลังคับขันผู้กู้โลกแห่งชัยชนะจะเผยโฉมและมาช่วยเหลือทุกคนน่ะ
พวกเธอเนี่ยรู้เรื่องที่นี่ละเอียดดีเนอะ
เรามีเพื่อนอยู่ที่นี่นะ เราก็เลยมาเที่ยวที่นี่เป็นพักๆนะ
ก่อนหน้านี้ยังเป็นที่ที่สงบแล้วก็สนุกสนานอยู่เลยเนาะทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้
โอ้ยถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็มาสเตอร์
ว้าว ว้าวว้าวที่นี่ห้ามพูดถึงเรื่องนั้นเลยนะห้าม
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยว้ายขอโทษจริงๆค่ะ
เรื่องใหญ่แล้วในเมืองโดนวางเพลิงด้วย
ได้เวลาแล้วสินะจิล ขอบคุณนะ ที่มาช่วยกันจนถึงตอนนี้นะ
อะไรเนี่ยอยู่ดีๆก็
แค่อยากบอกเอาไว้ก่อนนะเพราะไม่รู้ว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่า
เฮ้ ทำไมถึงพูดแบบนั้นล่ะ
ขอโทษนะ แต่ตอนอยู่ต่อหน้าคนอื่นทำเป็นสำออยไม่ได้หรอก
ออเบล
ไปคว้าชัยชนะกันเถอะจิว ไม่ต้องห่วงหรอก เพราะพวกเราน่ะมีท่านผู้กู้โลกคอยปกป้องอยู่นี่นะ
ขอรายงานค่ะมีพวกกบฏปรากฏตัวสร้างความวุ่นวายในละแวกสลัมค่ะ
เจ้าพวกหนูท่อสกปรกเริ่มแหกปากร้องระงมแล้วเหรอ ส่งกำลังทหารออกไปกำจัดมันอย่าให้เหลือแม้แต่ตัวเดียว
เออ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ ฮะ
ทุกคนรีบหนีเร็วๆเถอะค่ะ
เออเลนเน่
ปลอดภัยดีสินะคะ
ทั้งสองคนทำไมมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะคะ
เธอได้แหละมาทำอะไรอยู่นี่เล่า
กำลังทำสงครามศักดิ์สิทธิ์อยู่ค่ะ
เอ๊ะ
ยังไงก็รีบหนีไปก่อนเถอะค่ะ ส่วนฉันน่ะต้องไปช่วยคุณทาสคนอื่นๆก่อนละค่ะ
ฮะ
เฮ้ย
เสียใจด้วยนะ
ต้นตอแห่งความชั่วช้าที่เหยียบย่ำความรู้สึกของพวกเรา
จะขอลงทันแกที่นี่ละ
ฉันกำลังรออยู่เชียว
อ๋อ
แผนการอันแสนตื้นเขินของพวกแกน่ะฉันดูมันออกหมดแต่แรกแล้ว
ต้องขอโทษจริงๆนะคะ
ทุกคน
น่าดีใจนะเนี่ยฉันรอคนกล้าหาญที่จะท้าสู้แบบซึ่งๆหน้ามาตลอดเลยละนะ เอาล่ะแกทั้งสองคนจงฆ่ากันเองซะให้ฉันได้ดูโชว์อันแสนวิเศษหน่อยสิ
พูดอะไรบ้าๆออกมานะ
หรือว่าพวกเธออยากจะให้เจ้าพวกนี้กลายเป็นเศษขยะแบบพร้อมเพรียงกันดีล่ะ
จะต่ำช้าไปถึงไหน
เอาไงล่ะจะลงมือฆ่าอีกฝ่ายหรือว่าปล่อยให้เพื่อนๆต้องตายอยากจะได้แบบไหนก็เชิญเลือกเลย
จะเอาจริงแล้วนะ
ไม่ต้องออมมือละ
ฉันออเบล ฉันจิล
สองคนนั้น
เพื่อนที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ไงเล่า ทั้งสองคนเป็นคนดีมากเลยนะรู้ไหม
แบบนี้น่ะโหดร้ายที่สุด
ถ้าเราออกไปจากที่นี่ได้แล้วก็
ถ้าในทีวีเป็นช่วงคับขันฮีโร่จะมาทีหลังเสมอเลยล่ะค่ะ
เฮ้ยน่าเสียหน้าขวานแบบนี้ยังจะพูดบ้าๆอีกหรือไงอ่ะ
ฉันละหาพวกเธอแทบแย่ สตราฟ ก็ว่าอยู่ทำไมชักช้านะเป็นสถานการณ์ที่สนุกใช่เล่นเลยนี่
สนุกที่ไหนกันเล่ารีบไขกุญแจให้เราออกไปเร็วสิ
ถอยไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย เป็นแมลงวันที่ไวจริงนะ
หอ อ้าว อ้าว ผลลัพธ์ยังโอเคอยู่เลยค่ะ
หิมะเหรอ
Master
มาสเตอร์เหรอ
Master เหรอ
มาสเตอร์ ผู้กู้โลกนั้นจะปรากฏพร้อมวจีแห่งความหวัง
โอบกอดผู้ทรงศักดิ์สีแดงและจะยังยืนหยัดกลางหิมะสีทอง
ผู้กู้โลก ผู้กู้โลกเหรอ เหลวไหลสิ้นดีมันก็เป็นแค่ตำนานแล้วนะ ยอ
บังอาจ กล้านักนะ กล้าทำแบบนี้กับข้างกล่องของ master ได้เหรอฮะยะ ยะ
เลเน่
โอ้โหไม่เบานี่
ถ้าเลเน่โกรธแล้วก็สยองน่าดูเลยล่ะ
แย่ละสิ
รีบถอยกันก่อนดีกว่าค่ะ
ไม่ว่ายังไงก็อภัยให้ไม่ได้ค่ะ นี่แหละพลังแห่งรักที่มีไว้เพื่อ master ค่ะ
วันนี้คือหน้าใหม่ของประวัติศาสตร์
จากนี้ไปคงยุ่งน่าดูเลยนะจิล
อ๋อ
หิวชะมัดเลยฮะ
君の瞳に映った僕は少し間抜けな顔してる。風より優しく、雲よりまっすぐ、君を守りたくて迷い込んだ森の中で輝く一羽のクローバー見つけたみたいに太陽が知らせてる。二つの星が織りなすこの奇跡、傷ついてもじゅうねん先も君といれる、そんな未来に向かって僕らは歩いてく。見逃さないで太陽のサイン。
คริสต์มาสที่รอคอยใกล้มาถึงแล้ว
ทุกคนไปทำงานหาเงินซื้อของขวัญให้มาสเตอร์กันเถอะ
ถ้าเด็กดีเอาถุงเท้ามาแขวนไว้ตรงหัวนอนแล้วก็ คุณซานต้าก็จะเอาของขวัญสุดวิเศษมาให้ด้วยล่ะค่ะ
แต่จะว่าไปตอนฉันมาที่บ้านมาสเตอร์ครั้งแรกก็เป็นคริสต์มาสอีฟนะคะ
ในฐานะของของขวัญคริสต์มาสของมาสเตอร์เหรอ
เป็นไงบ้างอะ
เอ๊ะ ยังไงคะ
ความรู้สึกตอนโดนยัดใส่ถุงเท้ามาสเตอร์น่ะ
สงสัยเรื่องนั้นงั้นเหรอ
ตอนต่อไปของบุโซชินกิ เพลงคริสต์มาสแด่เธอ